แข็งเนี่ยของแข็งก็จะมีการเพิ่ม
เพิ่มปริมาณ
เพิ่มปริมาตรขึ้นนะครับเนื่องจากอนุภาคภายในเนี่ยขยายตัวนะครับ
ปริมาณเพิ่ม
ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือลูกโป่งนะครับก็คือแก๊ส เวลาเราเพิ่มอุณหภูมิให้กับสสารที่มันมีสถานะแก๊สเนี่ยแก๊สมันจะขยายตัวนะครับพอมันขยายตัวมันก็จะสามารถทำให้ลูกโป่งเนี่ยพองขึ้นได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปัจจัยอย่างที่เราทดลองเป็นไงบ้างก็คือลูกโป่งอาจจะหนาเกินไปนะครับทำให้การทดลองอาจจะไม่ได้เห็นภาพแบบเต็มที่นะครับ เหลวนะครับ ของเหลวนะครับก็คือเวลาที่เราเพิ่มความร้อนให้กับของเหลวของเหลวเป็นยังไง มันก็จะ เพิ่มปริมาตรขึ้นเนื่องจากอนุภาคขยายตัวนั่นเองนะครับทั้งสามสถานะ concept เดียวกันเลยก็คือเมื่อเพิ่มอุณหภูมิอนุภาคจะเกิดการ ขยายตัวเมื่อเราเอาไปแช่เย็นเป็นไงครับเอาไปแช่น้ำแข็งอนุภาคมันก็จะ
ลดลง
ลดลงนะครับเหมือนลูกโป่งลูกโป่งก็แฟบลงนะครับน้ำที่มันเพิ่มขึ้นมันก็ลดลงนะครับเวลาเราเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปเนี่ยของเหลวมันจะสามารถขยาย เพิ่มขึ้นได้หรือเปล่า
อ๋อที่แบบ
ในระหว่างนี้ใครที่เป็นฝ่ายบันทึกการทดลอง สังเกตแล้วก็บันทึกลงเรื่อยๆนะครับ สังเกต ปล่อยมันอย่างนี้ เริ่มชัดเจนดีนะครับรอบันทึกผลนะ ฝั่งนี้เป็นไงบ้างแก๊ส แก๊สยังไม่
เฮ้ยมันคือไหน
อ่ะหมดเวลาครับ ตอนนี้ให้นักเรียนบันทึกผลตามที่ได้เลยนะครับการทดลองสำเร็จหรือไม่สำเร็จเราบันทึกผลตามที่เราสังเกตได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปและอธิบายผลร่วมกันดับไฟเลยครับดับแล้วเนาะโอเค กลุ่มนี้เสร็จแล้วตอบคำถาม เอา นั้นก่อนก็ได้
เอา
เอา เออ
รูปกรวยระดับของน้ำสีใน เหลาแก้ว แก๊สจะเพิ่มขึ้น สวัสดีค่ะพวกเราเป็นตัวแทนมาจากกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มของแข็ง สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอรทัยนันทาวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงยิ่งลักษณ์นันทาวงศ์
สวัสดีครับผมจิรวุฒิบัวเ
ร้อนแก่ไม้บรรทัดอลูมิเนียมมีการเปลี่ยนแปลง คือไม่ คือไม้บรรทัดอลูมิเนียมขนาดขยายตัวเพราะความร้อน
ของเหลวค่ะ
บางทีเราไม่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัจราคำจันทร์ค่ะ
ที่เป็น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนนทยานภากร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนาทีพรทองประกอบค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง
ขวดไปวางในน้ำร้อนลูกโป่งจะพองตัวนิดหน่อย เพราะอนุภาคขยายตัว และเมื่อนำขวดไปวางในน้ำแข็งลูกโป่งจะ แก๊สออกซิเจนออกจากลูกโป่ง เมื่ออากาศสูญเสียความร้อนอากาศจะมีปริมาตรลดลงอนุภาคลดลง ขอบคุณค่ะ
อ่ะปรบมือให้กลุ่มสุดท้ายหน่อยครับ อ่านเลยนะครับ เคยเห็นสะพานไหมบางสะพานเนี่ยมันจะสามารถเปิดออกได้นะครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำ สามารถแยกออกจากกันได้นะครับมันจะมีรอยแยกอยู่ตรงนี้สังเกตดูดีๆนะครับทำไมเขาต้อง ทำให้มันห่างกันแบบนี้ทำไมเขาไม่ทำให้มันชิดแบบชิดติดกันเพื่อรองรับการขยายตัวของเหล็กนะครับเวลาที่มันได้รับความร้อนนะครับเขาจะเอาคงไว้ประมาณนี้นะครับ อ่านอกจากนั้นยังมีอันนี้คืออะไรครับ
รางรถไฟ
รางรถไฟนะครับหมอนรองรถไฟเนี่ยเขาก็จะมีการวางตัวกันแบบไม่ชิดกันเกินไปนะครับเพื่อรองรับการขยายตัวของของแข็งนะครับสายไฟที่อยู่บ้านเราไหมเขาจะทำให้เป็นไง
เป็น ห่าง ไม่ไม่ตึงค่ะ
อ่าค่อนข้าง อ่าค่อนข้างหย่อนหย่อนนะครับเพื่อเวลาที่มันขยายตัวแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่
ไม่สายไฟขาด
มีผลกระทบต่อสายไฟนั่นเองนะครับ
ช่วยดูดอากาศความร้อนออกค่ะ
อากาศใต้หลังคา จะระบาย
อาดูดความร้อนนะครับสาเหตุที่เขาติดบนหลังคานะครับเพราะว่าอากาศเนี่ยมีสถานะเป็นอะไรครับ
ร้อน
เป็นแก๊สนะครับมีสถานะเป็นแก๊สเวลาที่มัน
ไม่ได้เนาะเออได้ ทีนี้ในส่วนที่ผอจะเพิ่มเติมให้โชคก็คือว่าโชคไม่ใช้กระดานเลยวันนี้ จริงๆวันนี้โชคต้องใช้กระดานใช้ช่วงไหนใช้ช่วงที่เราจะเน้น ที่มันเป็น concept ที่มันเป็นคำสำคัญที่มันเป็นองค์ความรู้ของเด็กเช่น สารทั้งสามอย่างนี้สถานะของทั้งสามสามอย่างนี้แล้วก็ในส่วนที่อยากจะเน้นให้เน้นก็คือของแข็งของเหลว แก๊สบนนั้นน่ะให้ชัดเจนเพราะว่าหนึ่งเด็กเราไม่มีพื้น เนาะพื้นกลุ่มของแข็งของเหลวแก๊ส ทีนี้ในตัวที่เราเอามาอากาศก็ต้องย้ำอีกว่าอากาศเป็นอะไรถามอีกอากาศเป็นอะไรน้ำเป็นอะไร เหล็กเป็นอะไร ใช่ไหมเพื่อที่จะตอกย้ำสถานะของสารสสารนั้น ตรงนี้แหละที่ผออยากให้ อยากให้ โชคเพิ่มแล้วก็ในตอนที่ตัวการหดตัวด้วยใช่ไหมเออนี่มันมุมปากหดอยู่ในหันแล้วเด็กมันจะไม่จำมันหมายถึงว่ามันเป็นการย้ำความรู้ของเด็กเป็นระยะระยะนะตรงนี้ที่โชคหายไปนอกนั้นโอเคหมดเลยต้องต้องชื่นชมโชคที่เตรียมการสอนได้ดีแล้วก็ในทุกชั่วโมงถ้ามันเป็นอย่างนี้เด็กจะโอเคมากพอเอาตัวชี้วัดจาก
อืมก็จริงๆก็อยากให้ใส่รายละเอียดลงไปให้เด็กหน่อยเพราะว่าเด็กจะไม่ค่อยมีพื้นฐานในเรื่องของเอ่อสารที่น่าเรียนรู้แต่ว่าก็ดีค่ะที่ให้เด็กได้ present ได้อธิบายจริงๆอยากให้เด็กเนี่ย present บ่อยๆเนาะจริงๆเพราะว่าเด็กจะได้รู้เด็กจะได้มีความมั่นใจในตัวเองอืมแล้วก็เด็กก็จะได้มีองค์ความรู้เพิ่มมากขึ้นก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะ
อืม
อย่างที่ผอ
โอเคเลยแล้วก็เอาตรงที่ผอคอมเมนต์ให้เนี่ยไปเพิ่มเติมอีกนิดนึงต้องช่วยเด็กด้วย เห็นไหมว่าถ้าเจ้าถามอีกรอบนึงมันก็จะยังตอบได้ไม่ไม่ชัดเจนเพราะว่าความรู้เขาน่ะมันไม่ได้ถูกย้ำหลายๆครั้งอันนี้ผอฝากแค่นี้นะสำหรับโชค คนอื่น
ก่อนอื่นเลยก็ต้องชื่นชมนะครับเพราะว่าโชคมีการเตรียมดูเลยว่ามีการเตรียมการสอนชั่วโมงนี้อย่างดีนะครับทั้ง สื่อ PowerPoint อุปกรณ์ที่ประดิษฐ์มือใช่ไหมไอตัวฝาน้ำของ
ใช่
ฝาน้ำก็ถือว่าเป็นการ เตรียมความพร้อมแล้วก็ใช้ สิ่งที่ไม่มีค่าขวดน้ำอย่างเงี้ยมาเป็นสื่อการสอนได้นี่ก็ถือว่าชื่นชมนะครับแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ในการทดลองต่างๆค่อนข้างที่จะมีความพร้อมนะครับแล้วก็ครูโชคมี ทักษะในการทดลองเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมนะครับสำหรับสำหรับพี่นะในฐานะที่ไม่คนไม่เก่งวิทย์เลยถือว่าครูโชคนี่สุดยอดแล้วนะครับเรื่องเรื่องการทดลองวิทยาศาสตร์การชั้นเรียนก็ก็ดีเด็กเอาอยู่ ไม่ไม่วุ่นวายแล้วก็ไม่เงียบจนเกินไปเป็นธรรมชาติของเด็กนะครับ ส่วนแผนการสอนนะครับที่อยากให้ ปรับอีกนิดนึงนะครับบางบางอย่างอย่างเช่นจุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ยอย่างเช่นด้านความรู้เนี่ย เรา พี่ก็ถือว่ามันยังมันเอามาเยอะเกินไปนะด้านเคเนี่ยจริงๆแล้ว ภายในสองชั่วโมงเนี่ย เด็กจำเป็นไหมที่ต้องรู้ทั้งหมดเนี่ยพี่ก็ไม่รู้นะว่ากระบวนการวิทย์เนี่ยต้องรู้ทั้งหมดไหมเพราะว่ามันอาจจะเยอะเกินไปแล้วมันจะมีผลในการการเขาประเมินของกรรมการที่จะดูอันนี้พี่ต่อยอดไปถึงไอ้ ระบบ ดี พี เอ เนาะถ้าเอา K มาเยอะอย่างเงี้ยวัด K ยังไงแต่ละแต่ละตัวมันก็ต้องมีตัวแบบแบบวัด ในในหน้าแรกช่วงมาสามตัวแต่ที่เห็นเนี่ยประเมินเนี่ยก็เอาความซื่อสัตย์มาด้วยอันนี้ก็อันนี้เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะอาจจะ เพิ่มความเป๊ะอีกนิดนึงนะครับถ้าจะทำทำเรื่องนี้นะครับการวัดประเมินก็มีก็มีส่วนสำคัญนะครับก็ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับมี อันนี้ ถ้า ถ้าเป็นไม่ได้ก็ถ้าสมมติว่าเราโชคบอกว่าเก่งกลางอ่อนถ้าอยู่ในแผนที่จะส่งเนี่ยครับผมเขียนชื่อเด็กไว้เลยเขียนชื่อกลุ่มแล้วก็รายชื่อเด็กไว้เลยนะ ก็โอเค ในแผนก็ถือว่า ครอบคลุมนะครับมีแบบบันทึกต่างๆเช่นว่าโชคบอกว่าชั่วโมงต่อไป เรามาติดตามว่าจะเรื่องอะไรแต่แต่ในนี้พี่ไม่ไม่อาจจะ ในความคิดที่พี่ว่าโชคควรจะบอกเด็กเลยว่าชั่วโมงไปเราเรียนเรื่องอะไรอาเด็กจะได้เป็นตัวหรือโชคว่าคุณครูมีใบงานให้ไปฝึกฝนแล้วก็ จะมาทบทวนในในชั่วโมงต่อไปเนี่ยเด็กก็จะเกิดการอ๋ออย่างเงี้ยครูโชคต่อไปเราจะเรียนเรื่องของการทดลองแบบนี้อันนี้มันก็จะเป็น
ได้ทบทวน ถ้ามันเป็นใบแบบนี้เนี่ย มันมันอาจจะดูยาก เพราะครูก็จะเก็บไว้ในแฟ้มเนาะ แต่ถ้าเป็นนั้นเราสามารถติดและให้เด็กดูได้ เพราะว่าหน่วยหนึ่งเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย โชคเขาสอนหน่วยหนึ่งมันหลายชั่วโมงถูกไหม เด็กก็จะได้เชื่อมความรู้ได้ที่เขาได้ทำนะ อันนี้ฝากนิดนึง
ก็อีกเรื่องนิดนึงคือถ้าโชคจะทำแผนเนี่ยอย่าอย่าคิดแผนที่มันใช้สองชั่วโมงเพราะว่าในกำหนดเขาแค่หนึ่งชั่วโมงมันจะเป็นการที่ยากที่ชี้กรรมการเห็นว่าข้าวต่อไปทำอะไรหรือถ้าโชคมาสอนในชั่วโมงที่สอง โชคต้องทำยังไงก็ให้กรรมการเห็นว่าฉันสอนไปแล้วหนึ่งชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นแล้วสิ่งที่ปรากฏในคลิปน่ะหนึ่งชั่วโมงที่เหลือทำอะไรบ้างนะมันค่อนข้างที่จะยากก็ลอง
ซอยเป็นหนึ่งนี่แหละ
อ่าอ่าใช่ครับ
ชัวร์ที่สุด
ต่อเป็นหนึ่ง
อืม